น้องลียายื่นคำขาดถึงสเปคผู้ชายขอไม่เอาแบบพ่อ
ถ้ามีก็ขอไม่เอาแบบพ่อเหมือนกัน <laughs> ตรงข้ามพ่อเลยดีกว่า
โตเป็นสาวเร็วมากๆสำหรับน้องลียาและลียาเองตระกูลลูกสาวสุดที่รักของคู่รักคนดังอย่างธัญญาธัญเรศและเป๊กสัณณ์ชัยที่ล่าสุดได้มาร่วมรายการสามแซ่บทางช่อง3เล่าเส้นทางการเป็นศิลปินของเจ้าตัวพร้อมถูกถามเรื่องหัวใจเพราะอย่างที่รู้กันว่าคุณพ่อนั้นเป็นสายโหดมากๆออกอาการห่วงลูกสาวหนักดักหนุ่มๆห้ามจีบกันเลยทีเดียว
ถ้า21มีแฟนได้
เลื่อนแล้วจาก19มา21
ถ้ามีผู้ชายขับรถมาหน้าบ้านแบบพ่อครับมารับเลียไปทานข้าวครับ
ใครพ่อมึง
ก็จะไม่ให้ห่วงได้ยังไงก็ลูกสาวโตไวตอนนี้เข้าสู่วัย 16 ปีแถมความสามารถก็โดดเด่นมีเสน่ห์จนคนจับตามองกันมากมายจนคุณพ่อนั้นต้องออกโรงห่วงหนักซึ่งในรายการน้องลียาก็บอกด้วยว่ามีหนุ่มๆทักเข้ามาบ้างซึ่งเธอก็มีเล่าให้คุณแม่ธัญญาฟังแต่ก็ไม่ได้จริงจัง feel คุยกันเล่นมากกว่าซึ่งงานนี้ก็เลยเจอคำถามถึงสเปคหนุ่มๆบ้างว่าถ้าหากมีแฟนน้องลียาอยากมีแฟนแบบไหนซึ่งน้องลียาก็พูดเสียงดังฟังชัดเลยว่าถ้ามีก็ขอไม่เอาแบบพ่อเหมือนกันขอเอาแบบตรงข้ามกับพ่อเลยดีกว่าเห็นแม่แล้วแบบสงสาร
ถ้ามีก็ขอไม่เอาแบบพ่อเหมือนกัน <laughs> ตรงข้ามพ่อเลยดีกว่า แม่แล้วแบบสงสาร
ทำเอาคุณแม่ธัญญาถึงกับหัวเราะด้านพิธีกรสาวอย่างแอปทักษอรจึงถามถึงเรื่องคนเข้ามาจีบซึ่งน้องลียาก็บอกว่าให้เป็นความลับดีกว่าค่ะถามว่าส่วนใหญ่เขาเข้ามายังไงก็อาจจะเป็น DM มานั่นเองพอฟังแบบนี้แล้วหลายคนก็เอ็นดูไม่น้อยจากข่าวดังมากมายของคุณพ่อเป๊กที่เสน่ห์แรงจนมีเรื่องสาวๆเข้ามามากมายนั้นทำให้คุณแม่ธัญญาถึงกับถูกยกให้เป็นเมียหลวงสายสตรองกันเลยทีเดียวงานนี้ถึงขั้นที่น้องลียาเคยจับได้เองด้วยจากแชทในมือถือของคุณพ่อเล่นเอาคุณพ่อนั้นใจตุ้มๆต่อมๆกันเลยล่ะค่ะ
นั้นเลยอ่ะที่
ตุบตับตุบตับตุบตับ
ลูกเอาไปอ่ะใจพี่มันแกว่งขนาดไหนครับ
มันแกว่งจนจะออกจากหูตัวไปอยู่แล้วคือ
ฮะ
ขณะที่น้องลียาเองก็เคยเอ่ยปากกลางรายการว่าไม่อยากให้พ่อรักใครมากกว่าแม่และน้องลียา
แม่ไม่อยากให้พ่อรักใครมากกว่าแม่
ไม่มีหรอกลูก
จ้า
จ้า
งานนี้พ่อเป๊กถึงกับยืนยันว่าไม่มีหรอกพร้อมง้อลูกสาวกลางรายการเห็นแบบนี้ก็รับรู้ได้เลยว่าพ่อเป๊กก็รักลูกสาวอย่างน้องลียาและภรรยาสาวอย่างธัญญาธัญเรศมากๆอย่างน้องลียาเจ้าตัวก็คอย support ลูกเต็มที่แถมรักมากจนออกอาการกลัวลูกสาวเลยทีเดียว
เหมือนกัน
แล้วรู้ไหมพ่อหนูกลัวหนูมาก
ก็รู้อยู่
ยังไงคะลูก
ส่วนภรรยาสาวธัญญาเองนั้นหนุ่มเป๊กก็ยกให้เป็นโนหนึ่งไม่มีใครแทนได้แถมยังห่วงความปลอดภัยต่างๆเรียกได้ว่าอยู่ด้วยกันมานานไม่หวานเท่าไหร่แต่ก็ผูกพันและมั่นคงสุดๆบอกเลยว่าครอบครัวนี้น่ารักมากจริงๆค่ะ